เคยได้ยินประโยคที่ว่าเราจะเข้าใจพ่อแม่เราก็ตอนที่เราเป็นพ่อแม่เองนะครับ เคยได้ยินไหมครับ ผมเห็นด้วยกับประโยคนี้นะครับด้วยความที่ผมมีลูกกันแหละ พอมีลูกปุ๊บก็รู้เลย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง พ่อแม่เขารักเราแบบนี้นี่เอง ความรักที่เรามีต่อลูกก็นั่นแหละ พ่อแม่เราก็รักอย่างนั้นแหละ พูดอย่างนี้เดี๋ยวคนที่ไม่เคยมีลูกจะแบบ เอ้ย ก็ฉันก็รักพ่อแม่ฉันเหมือนกัน ก็ก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรครับ ก็คือผมแค่พูดในมุมของผมครับที่ว่าผมมีลูกแล้วผมก็เลยเข้าใจพ่อแม่เรามากขึ้น ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องของพ่อผมเองคุณพ่อผมที่ตอนนี้เสียไปแล้วครับ ไปเสียไปหลายปีละ คุณพ่อผมเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง คือแม่ผมเป็นแม่บ้านเลยครับ ก็คงตกลงกันแล้วครับว่าพ่อจะเป็นฝ่ายทำงานนะ แม่ก็เลี้ยงลูกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่หลักๆคือหาเงินอย่างเดียว เลี้ยงลูกก็เท่าที่มีเวลาครับ พ่อผมทำงานสัปดาห์ละหกวัน วันเสาร์ก็ทำงาน ด้วยความที่เป็นคนหาเงินเนาะ ทุกคนก็จะเวลาไปขอเงินก็ขอกับคุณพ่อเขา ผมขอเรียกตอนนี้ว่าป๋าเลยนะครับ เพราะว่าพี่น้องผมรวมทั้งป๋าผมก็ให้เรียกว่าป๋าครับ ไม่ได้เรียกพ่อแล้วเรียกป๋า คือป๋าเขาก็ทำงานหาเงิน และเป็นคนให้มาทั้งชีวิตครับ ให้ครอบครัวให้มาตลอด แล้วด้วยความที่ตำแหน่งหน้าที่การงานก็เป็นผู้บริหารบริษัทใหญ่อยู่ แล้วคือพอป๋าเขาเกษียณ เกษียณมาสักพักหนึ่งลูกๆก็เริ่มโตมีงานมีการทำกันครบทุกคนแล้ว อยู่ๆแกก็วันหนึ่งแกก็มาบอกว่าบอกลูกๆทุกคนว่าเออต่อไปนี้นะ ทุกเดือนนะ ทุกคนอ่ะสี่คนเนี้ยเอาตังค์มาให้ป๋าคนละร้อยทุกสิ้นเดือนเอามาให้ป๋าคนละร้อยทุกคนก็นั่งงงอะไรวะคนละร้อย <laughs> เอาไปทำไมวะก็เออเอามา อยากได้กำลังใจอ่า ก็คือมันเหมือนกับว่าเขาแค่อยากเป็นฝ่ายที่ถูกให้บ้างอ่ะเป็นฝ่ายรับอ่ะคือให้มาทั้งชีวิตละทีเนี้ยขอขอขอกูบ้างนิดนึงคือมันมันไม่ต้องจำนวนเยอะอ่ะ มันเป็นแบบว่าทุกสิ้นเดือนแล้วนึกถึงปุ๊บเฮ้ยต้องให้นี่หว่าผมมีพี่สาวสองคนพี่สาวคนหนึ่งก็ถามว่าอย่างนี้ให้ปีหนึ่งไปเลยไหมเดือนละร้อย <laughs> ปีหนึ่งก็คือพันสองใช่ไหมก็ให้ทีเดียวไปเลยสิ้นปีป๋าบอกไม่ ต้องต้องให้ทุกเดือน มันก็มีความหมายเนาะจำนวนไม่ต้องเยอะขอแค่สม่ำเสมอและอยากถูกให้อยากเป็นฝ่ายรับอะทุกคนที่เป็นพ่อแม่น่าจะรู้เนาะว่า เราให้ลูกเนี่ยเราไม่ได้หวังอะไรเลยนะผมว่าเป็นกันเนอะส่วนใหญ่เป็นกันแหละเนาะมันเป็นรักที่บริสุทธิ์มากอะมันแบบให้ตายแทนลูกได้ก็ตายอะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ให้ลูกไปเรื่อยๆแหละตามภาษาพ่อเนาะเออก็ให้ให้แล้วมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ลูกผมเขาไปได้งานชิ้นใหญ่มาชิ้นหนึ่งได้เงินได้เงินทำงานได้เงินชิ้นใหญ่ก้อนใหญ่มาเลยเขาก็มาเลี้ยงผม เลี้ยงข้าวผมตอบแทนหนึ่งมื้อผมยังจำมันนั้นได้อยู่เลย ร้านเกรฮาวสาขาไหนจะไม่ได้ละร้านไม่ได้ถูกๆนะร้านนั้นน่ะ <laughs> ค่าอาหารพันกว่าบาทเองมั้งเขาก็ควักออกมาโอ้เราก็โอ้เออ แกล้งแซวๆไป แต่จำความรู้สึกนั้นได้เลยเออเข้าใจละเข้าใจเข้าใจป๋าละคือผมยอมรับนะตอนนั้นที่ให้ร้อยหนึ่งก็ให้บ้างให้ให้อยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เลิกเลิกให้แต่ว่าช่วงต่อๆมาผมก็ใช้วิธีเวลามีร้านอาหารอะไรที่ผมได้ voucher มาหรืออะไรเงี้ยผมจะอ่ะไปป๋าเดี๋ยวพาไปกินหรือมีกิจกรรมอะไรผมก็จะพาเขาไปไปแบบไม่ต้องออกตังค์อะหน้าเขายิ้มแบบหน้าบานมากแบบเขาดีใจครับเขาดีใจที่เขา ถูกให้หน้าเหมือนผมวันที่ลูกลูกชายผมเลี้ยงข้าวผมเลย ไม่ได้กินอะไรเยอะหรอกไม่กล้าไม่กล้ากินเยอะเดี๋ยวเปลืองเขา แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ก็นั่นแหละครับก็มาแชร์ให้ฟังว่าพอเราเป็นเป็นพ่อเป็นแม่คนนะเนาะเราเข้าใจพ่อเราเลยเข้าใจพ่อแม่เราเลยว่าอ๋อมันรู้สึกแบบนี้นี่เองมันเราให้เขามาทั้งชีวิตก็จะให้ต่อไปแต่ถ้าเขาตอบแทนกลับมาบ้างเนี่ยโหมันมันดีมากนะมันรู้สึกน้ำทิพย์ชโลมใจเลยซึ่งเรื่องพวกนี้เอาตัวผมนะผมก็ไม่คิดจะไปขออะไรเขานะอู้ให้พ่อมั่งสิอะไรอย่างเงี้ยไม่ผมว่าให้เขา อยากให้เองดีกว่าเมื่อเขาพร้อมก็ได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่บังคับก็รอต่อไป <laughs> ไม่เรียกร้องแต่รอนะ <laughs> ผมว่ามันมันเป็นแนวคิดที่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับว่าเออเราแก่แล้วเราต้องให้ลูกมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ยุติธรรมกับเขาอะทุกวันเนี้ยโลกมันก็เปลี่ยนไปเยอะกว่าที่เขาจะหางานได้หาเงินเลี้ยงตัวเองได้มันก็ลำบากอยู่แล้วอะถ้าหวังจะให้เขามาเลี้ยงเราอีกเนี่ยโอ้โหผมว่ามันดูแบบ เอาเปรียบเขาไปอะก็โอเคเราเด็กเราส่งเสียเขาเรียนเราต้องเสียเงินเสียทองก็ก็มันเป็นหน้าที่เราอะแต่แต่มันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยพอฉันแก่แล้วก็เป็นหน้าที่ของแกสิที่ต้องมาเลี้ยงฉันต่ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมว่าไม่รู้สิผมว่าเราเราถ้าเราวางแผนกันดีๆอ่ะเออเราก็มีเงินเก็บของเราเนาะแล้วก็อยู่ของเราไปมีเงินใช้ตอนที่บั้นปลายชีวิตเอออย่าไปยุ่งกับลูกเขาเลยเขาเขาก็ต้องมีอนาคตต่อไปเดี๋ยวเขาก็ต้องไปแต่งงานมีลูกมีเต้าเนาะผมว่า อาศัยแบบอย่างนี้ดีกว่านึกถึงในช่วงเวลาสำคัญวันเกิดวันอะไรก็ได้วันพ่อวันแม่หรือหรือนึกนึกอยากจะมีวันสำคัญก็ก็ให้ให้กันเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำใจต่อกันผมว่าอย่างนี้น่าจะดีกว่าไม่ใช่แบบว่าโอ้โหต้องมานั่งเลี้ยงดูกันต่อจนกระทั่งวันจนถึงวันตายอะไรเงี้ยมันดูเป็นภาระไปอ่ะมันดูแบบกดดันจังเลยอ่ะอะไรเงี้ย <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับก็เอามาเล่าให้ฟังนะสำหรับใครที่เป็นพ่อเป็นแม่คนแล้วเนอะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าก็เม้นเข้ามาได้นะครับผมก็รออ่านทุกเม้นเหมือนเดิมครับหรือหรือใครที่ยังไม่ได้มีลูกหรือไม่คิดจะมีลูกก็เม้นมาได้นะครับเรามีพ่อมีแม่ทุกคนอยู่แล้วเนาะมีเรื่องอะไรมาเม้นมาเล่าให้ฟัง มาคุยกันได้นะครับผมอ่านทุกเม้นเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ